อย่างเดียวครับแทนคำขอบคุณครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับที่กำลังติดตามรับชมในช่องของจากวงพากินครับพี่น้องเอานะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณนะครับพี่น้องทั้งเบิดพันคนนะครับที่ได้ติดตามผมนะครับผมดีใจหลายครับพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาจัดนะครับจัดปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้องแดงครึ่งเกลือง เผ็ดบางอย่างครับจักสิกินได้บ่กินบ่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าเบิ่งอาการแล้วโอ้ เป็นตะเหือแตกเหงื่อไหลอยู่ครับพี่น้องเป็นตะน้ำตาไหล เอาพี่น้อง ว่าแล้วก็มากินน้ำกันเลยครับ แต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจผมอีกเทียเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเอาพี่น้องคลิปนี้คือคลิปขอบคุณพี่น้อง 1,000 ซับครับมาพี่น้องเงาโอ้ยลืมบอกครับโทษที่ได้หลายขออภัยพี่น้องครับลืมบอกครับ มีผักมาแน่กันนี่ครับบักลิมฟ้ากับแก้เผ็ดพี่น้องแก้เผ็ดบอกมาละครับเหมือนเดิมนี่มาแล้วครับมาละผมมาแล้ว ยังอีกบัดนี่ มาละแล้วเอาบักเขือมีหน่อยนึงครับพี่น้อง นี่ครับบักแตงครับ นี่กับผักขะแยงพี่น้องผักขะแยงนี่ก็หอมครับมีเท่านั้นแหละครับบ่มีหยังหลายเอา แบบนี้แหละครับเอาแบบใดใหญ่ๆซี่บ่พี่น้องนี่พี่น้องนำเมืองสี่เลยบอกเฮ้ยยังไงพี่น้อง เอาจังสี่ก่อนแค่แรกนำจังสี่ก่อน โอ้ยมันโอ้บ่ได้พี่น้องมันกินบ่ได้มันใหญ่โพดครับมันใหญ่โพด เอาน้อยๆก่อนเอาน้อยๆใส่ก่อนเนาะ พี่น้องเดี๋ยวจะเอามีดมาปาดพี่น้อง เอาพี่น้องเผ็ดๆครับ โอ้เผ็ดครับ บัดเท่านั้นพี่น้องทางเผ็ด ครับพี่น้อง เอา ง่ายๆสินะพี่น้องกัดนั่งเลยกัดเลยบ่เหรอ เอาที่ ปลาหมึกกระดองให้พี่น้อง ถ้ากินเบิดบ่เบิดได้พี่น้องมันไงครับ นี่ครับ แดงจึ้งครึ่งพี่น้อง เผ็ด นี่เขาเอื้อนเผ็ดตายเบ้าเรื่องพี่น้อง เอา ยังไงมันจำเข้าไปเป๊ะเป๊ะ เหมือนเดิมครับ ยำครับพี่น้องยำเปลี่ยนไหมว่าท่าน FC ทางบ้านมันบอกว่าให้เปลี่ยนไหมยำพี่น้อง แต่ว่าผมเขียนบ่ถือดอกยำเขียนยังไง ผู้ใดเขียนถือ คอมเมนต์ลงใจขึ้นเหมือนผมเลยครับคำว่ายำ เอา เพิ่นว่าบ่ต้องให้ใส่บทว่าสั้น ทาง FC ทางบ้านเพิ่นว่าให้ใส่คำว่ายำพี่น้องเอา ยำก็ยำพี่น้องยำ บอกง่ายๆคือพี่น้อง ขมดีครับ แรงเลยนะ ยังกับหอมพี่น้อง โอ้ มีแต่บักพริกอ้อยต่อยพี่น้อง อันนี้หนวดมันครับพี่น้องหนวดมัน พี่น้อง มันกรอบ ปลาหมึกนี่มันกรอบ ผมบอกให้กินครับ เอาแต่โอกาส ที่ไหนได้กินแต่แบบของบ้านๆเขานะครับ <laughs> พี่น้อง เอา สีกมันออกโอ้ นี่แหละครับ โอ้เอาแล้วเด้อบัดนี้เอาแล้ว โอ้พี่น้องเอาแบบนี้แหละครับเผ็ด เผ็ดครับ เผ็ด ครับ ยำพี่น้อง <laughs> ยำครับ ยำ <laughs> เกิดอาการแล้วเด้อบัด โอ้ รอดบ่ได้ จ่ากวาง <laughs> นี่ครับน้อง <laughs> ยำพี่น้องยำ <laughs> ยำ โอ้ ผมบินตำ หน่อยละตะเวนพี่น้อง โอ้ เผ็ดเติบครับพี่น้อง เผ็ดยัง เอา <laughs> ยำ ยำเวียบ เผ็ด เผ็ดหลาย โอ้ จั่ว <laughs> จั่วจั่วครับ จั่ว ยำอย่างเดียว เราไม่สนใจ เอา น้อง เออ เผ็ดบักย่างคักพี่น้อง เผ็ดแห้ง ยังแค่ ยำเข้าไป โอ้ เผ็ดครับ เอาเผ็ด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 กับเผ็ดเผ็ดกับเหงื่อไหลกับใส่เข้าไป อ่าอ่าอ่า อืม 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 จวด จวดจ้าด ประเทศไทยเนี่ยพี่น้อง โอ้มันแดงคักเกวะ ว่าเป็นแดงตัวเลยครับพี่น้อง แดงเผ็ดอีก อืม อืม เขาบอกกลางแต่แบบ อืม <coughs> โอ้ ตัวเนี่ยไงก็ฝ่ามือผมอีกครับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิก <coughs> เนี่ยครับ นี่ครับ เองเป้งพี่น้อง อืม อืมมาหอมเหรอ อืม กล้าเขา เอา อืม อืม โอ้ คลิปขอบคุณคลิปเนี่ยพี่น้องจัดหนักครับจัดหนัก เผ็ดดีๆ โอ้ กินยังกับบ่เซาเผ็ด ฮะเอานี่กันนะพี่น้อง เอา ฮะ ยังมันเนี่ย เบิด โอ้ พี่น้องเอ้ย เอามีดก่อนมีดดูใส่ มีด ดูใส่พี่น้อง มีดบ่ได้เอามามีดเสียบ่ได้เอามาครับ บ่ได้เอามาพี่น้องเฮ้ยเผ็ด โอ้ ยำ ยำยำพี่น้องยำ โอ้ โอ้ คัก เอาบ่ได้บ่ฮะ บ่ได้บ่ เสียบ่ได้ พี่น้องครับ เผ็ดครับ ไม่ไหวอ่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับ 1,000 คนนะครับติดตามผมนะครับพี่น้อง นี่แหละครับปลาหมึก น้ำตาไหลครับน้ำตา <laughs> เหงื่อไหล โอ้ เผ็ดแห้ง โอ้ <laughs> จวดบ่ออกพี่น้องจวดบ่ออกจวดบ่ออก โอ้ เอาพี่น้องกินได้ครับนี่แหละครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจจากกวางไว้เลยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเฮ็ดอย่างครับคลิปนี้พอไว้ทำนี้นะพี่น้องเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับพี่น้องโอ้บ่ไหวบ่ไหว
ทั้งนะครับที่มาแทนคำขอบคุณนะครับพี่น้อง 1,000 คนนะครับที่กดติดตามผมนะครับผมมีอย่างเดียวครับแทนคำขอบคุณครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งครับว่าผมเฮ็ดหยังครับ
ว้าพี่น้อง โอ้ โดดน้ำพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องคำขอบคุณจากผมนะครับพี่น้องคอยติดตามผมต่อๆไปนะครับว่าผมสิไปเฮ็ดอีหยังและสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังต่อไปครับบ๊ายบายครับพี่น้องจากกวางพากินนะครับ